คุณไปเจอฟาร์มสเตย์ที่หนึ่งมาแถววังน้ำเขียวนะ มันเจ็บเป็นนิสึมากอะเพราะทุกอย่างเขาออร์แกนิกหมดเลย
ทั้งเตียงนอน ฟูก หมอน
สบู่ในห้องพักไข่ที่เพิ่งเบ่งออกมาจากตูดไก่สดๆทุกอย่างทั้งการอยู่การกินมาจากผลผลิตในฟาร์ม
ผักที่เราเก็บเอง
อยู่ชิลมากอากาศเย็นถ่ายรูปสวยด้วย เหมาะกับการจูงมือกันไปเดท วันนี้เลยจูงมือเจ๊ไอแกมาด้วย
ใครเจ๊ เดี๋ยวจะโดน
<laughs> เราเล่นนะครับที่นี่มีชื่อว่า Cool Living Farmhouse แล้ววันนี้ผมไม่ได้ขับเอง
Cool Living Farmhouse
พี่อายเขาเป็นแฟนคลับ ตื่นเต้นแน่ๆเพราะว่าเราขับมาด้วย
ORA Good Cat รุ่น 500 Ultra รถยนต์ไฟฟ้า 100% สวยจริง
โอ้ยน่ารัก
ภายนอกเขาดีไซน์แบบ Retro Futuristic ผสมผสานความทันสมัยและความคลาสสิกอย่างลงตัว
เห็นหน้าตาน่ารักแบบนี้นะ นี่เก็บของได้เยอะเลยเนาะ
สามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้จุใจไปเลยจ้า
ก่อนออกเดินทางเราแวะชาร์จแบตที่ G Charge Super Charging Station เป็นหนึ่งในสถานที่ชาร์จที่มี DC Fast Charge อยู่ใจกลางสยามสแควร์เลย
ใช่ หรือว่าจะค้นหาสถานีชาร์จในแอป GWM ก็ได้เหมือนกัน มีเยอะเลย
ชาร์จที่หนึ่งเราวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะ
500 กิโลค่ะ
เปรียบเทียบจากทริปนี้แล้วกันเรามาเขาใหญ่นะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่ากิโล
ใช่ นั่นแปลว่าเราชาร์จมาครั้งเดียวเลย
แล้วเราก็ขับมาถึงฟาร์มสเตย์ที่ slow life ที่สุดในโลก ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยใส่มาได้สบายเลยนะ
อ่ะ พูดมาก ลากไปจ้า
ได้เลยครับ และห้องพักของเราเนี่ยเป็นหลังๆนะน่ารัก บ้านพักเขามีแค่ 11 ห้องเนาะซึ่งภายในเนี่ยเขาปูเป็นเสื่อทาตามิเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเป็นออร์แกนิกนะ รวมถึงหมอนใบนี้ด้วยไส้ทำจากเปลือกโซบะนะ
มันนอนสบายมาก และอย่างหมอนข้างเนี่ยเขาก็ทำจากเปลือกข้าวเกาะสบาย
และนี่คือห้องน้ำค่ะ มีอาบน้ำด้วยค่ะ cute มาก
แล้วอย่างเครื่องอาบน้ำเนี่ยเขาก็เป็นของออร์แกนิกเหมือนกันนะ
เฮ้ยแล้วห้องแบบน่ารักมากเลยอ่ะ มันแบบวิวดีนะครับมองออกไปก็แบบเห็นเป็นทุ่งอ่ะ คือเราชอบตรงที่เขาเป็นเพดานสูงแบบเนี้ยแล้วก็เป็นทรงจั่วมันทำให้แบบรู้สึกว่า
โล่ง
มันโล่งสบาย
เป็น feel แบบฟาร์มญี่ปุ่นเลยเนาะ อันนี้เนี่ยเป็นสระที่มาจากน้ำกรองธรรมชาติ 100% เขาบอกว่าแช่ได้ด้วย
แช่ได้ครับ แล้วก็ใครผ่านไปผ่านมาก็สวัสดีเขาให้ตายสิมันเขียวไปทั้งฟาร์มเลยนะครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะพาพี่อายไปเก็บไข่นะครับ เก็บไข่
เก็บไข่ไก่
ใช่ครับเก็บไข่ไก่ครับ ไข่ไก่ และนี่คือเล้าไก่ที่แสน cute มีเป็ดด้วยครับ เป็ดก็มาด้วยครับ
คือตอนแรกคิดว่าเล้าไก่มันจะต้องสกปรกมีขี้ไก่เยอะๆอ่ะ
เฮ้ยแต่ที่นี่เขาสะอาดเนาะไก่ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์เป็ดด้วยครับอย่าลืมพูดถึงเป็ดด้วยครับโอเคทั้งเป็ดและไก่เนี่ยน่ารักมากเชื่องมาก มีห่านด้วยครับ อย่าลืมพูดถึงห่านบ้างนะครับ
เธอพูดอะไรอ่ะ
ด่าเป็ดกับห่านเนี่ยมันเรื่องมาก
คืออะไรวะ
<laughs> ก่อนเก็บไข่แล้วก็มาให้อาหารมันก่อน
รู้สึกเหมือนไก่เมินอ่ะโอ๊ยพี่ว่า
โอ้ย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  ไก่มันชอบกินอะไรบ้างครับ อ๋อ ไก่กินขนมปัง โอ้ยชอบขนมปัง
ไก่จิกมือ ไก่จิก Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ไก่ชอบขนมปัง ไก่มีอะไรจะบอกกับคนดูนะครับ
ผมเป็นไก่ใส่ไม้เอกแต่บางทีอยากใส่ไม้โทบ้างทำไมล่ะครับ อยากเป็นไก่ใกล้ชิด
กลับสวัสดีให้กับมุกปัญญาอ่อนค่ะ
<laughs> ต่อไปเราไปเก็บไข่นะแต่เติมไม่โทเพราะจะเป็นไข้และเดี๋ยวผมจะห่วงใยจนไข่เป็นแฟนได้หมอ
ขอเป็นแฟนได้ไหม
<laughs> และนี่คือไข่ที่เราเก็บมาสดๆไข่ที่นี่เนี่ยมี50ตัวนะครับออกไข่ทุกวันเป็นไก่ที่มีความสุขเพราะฉะนั้นไข่จะอร่อยมาก
เขาไม่ห่วงเลยเหรอ
ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นมันจะยิ้มขึ้นมา
เพราะว่ามันอารมณ์ดี
มันอารมณ์ดี
บางทีก็ทำเพลง
ใช่
บางทีก็เล่นมุกตลกกัน
ใช่โบ๊ะบะ
อย่างภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้
Hello
วัดดิ
ตุ๊กตา
บาร์บี้
โรงพยาบาล
ยันฮี
ยาสีฟัน
พอแล้วได้มั้งพี่
ไก่ที่เป็นไก่อารมณ์ดี
ไปไกลๆสักที ไปก็ได้นะครับ แล้วเราก็ขึ้น ORA Good Cat รุ่น 500 Ultra รถยนต์ไฟฟ้า 100% อีกครั้ง นอกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้วฟังก์ชันการใช้งานก็เข้าใจคนรุ่นใหม่สุดๆ
เขามี Wireless Fast Charge จ้า
อันนี้ชอบมากเป็นระบบชาร์จไร้สายแบบชาร์จเร็วด้วย
มีที่เก็บแว่นตาตรงนี้จ้า แล้วก็
มีระบบสั่งงานด้วยเสียงด้วย
สวัสดีโอรา
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดซันรูฟ
โอเคค่ะ กำลังเปิด
แล้วอันนี้ก็ดีมากๆเลยครับมันคือระบบช่วยจอดอัจฉริยะ
อันนี้ทำให้ชีวิตดีเลยค่ะ ไม่ต้องควบคุมพวงมาลัยเอง ระบบเขาจะช่วยตรวจจับวัตถุ แล้วก็ถอยจอดให้เองอัตโนมัติเลย
มีกล้องมองรอบทิศทางด้วย
และที่สำคัญมีระบบช่วยจอดถึง 3 แบบเลยนะจ๊ะ
จ้าและที่ Cool Living Farmhouse เนี่ยเรามาช่วยหยอดต้นกล้าที่มันจะกลายเป็นผักให้เรากินนี่แหละและผมว่าทุกคนชอบตรงนี้
มาเก็บผักไปกินตอนเช้า น่ารักมาก
มันเป็นมุมที่คิ้วถือมากๆอ่ะสีเขียวของผักที่ตัดกับสีฟ้าพาสเทลของฟ้าในฤดูหนาว
นี่ อันเนี้ยสองอันเนี้ย
มันโตก่อนอ่ะอันไหนไหนอะไร
สองอัน
ชี้เก่ง
นั่น
นั่นอ่ะเอา
เก่งมาก คนเก่ง
ประโยชน์ของผักนี้นะครับก็คือตอนกินเนี่ยได้สารอาหารตอนตัดเนี่ยปวดหลังคนชี้ก็ระวังแบบนิ้วล็อกนะ
ปกติถ้าคนที่มาพักก็จะได้ตัดแต่ก็ต้องดูนะว่าระยะเวลาของน้องผักเนี่ยเขาโตกันแค่ไหนแล้ว
ถามที่นี่ก็ได้ครับเพราะว่าบางทีมันยังไม่โตไง
ผักที่นี่นะจ๊ะก็จะมีผัก cos baby cos red oak green oak ทั้งหมดคือเราเก็บไปกินนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเล่นซะหน่อยนะและนี่คือบุฟเฟ่อาหารเช้าที่อลังการอย่างกับโรงแรม5ดาว
ผักสดต่างๆ น้ำผักปั่น แล้วก็นี่โยเกิร์ตเขาทำเองด้วยนะ
มีข้าวต้มข้าวแล้วก็หมูยอออร์แกนิกและไข่สดที่เราเก็บมาจากแม่ไก่อารมณ์ดี
น่ากินเนาะเนาะ
ทุกเช้านะครับพอไปเก็บไข่มาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันสดขนาดไหนมันจะค่อยๆผุดออกมาแม่ไก่คือตาหยีแล้วก็เบ่งมา คุณก็ได้ไข่ไก่นั้นมานะครับมาทำเป็นเมนูต่าง
สด
ยังมีกลิ่นตูดไก่อยู่นะครับ แล้วก็มีพวกพืชผักที่เก็บทั้งหมดในฟาร์มเหมือนกันนะครับ เป็นออร์แกนิก ซึ่งมันแบบมันน่ารักมาก มันสดมาก คือมันสดจนแบบเหมือนไปกัดจากต้นอ่ะ เจ้าของบอกว่าใช้ใบหม่อนแทนผงชูรส นี่คือใบหม่อนเหรอ
เฮ้ยทำไมมันใหญ่จังเลย
หลายคนไม่รู้ว่าใบหม่อนออร์แกนิกในฟาร์มแห่งนี้มีสรรพคุณในการช่วยชูรสอาหาร
เออจริง มันทำให้นัวขึ้นมาทันทีเลยเนาะ
เออตอนแรกเรานึกว่าฟาร์มสเตย์เนี่ยมันจะแบบมีแต่อาหารจืดๆเนาะ
No จ้ะน้ำสลัดเนี่ยเขาออร์แกนิกนะ อร่อยมากแล้วก็มีให้เลือกหลายแบบด้วย
มันเหมาะสำหรับใครอยากจะมาพักใจอ่ะแล้วว่าก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพขนาดนั้น แล้วก็ขึ้นเขามาอากาศดี อาหารอร่อย แล้วก็ทุกอย่างออร์แกนิกหมด
หนูชอบตรงที่มีกิจกรรมให้ทำไง
กิจกรรมอะไรครับ
เข้าจังหวะค่ะ ส่งอะไรมาวะ
ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาเดทกันแบบ cute ๆ clean ๆเนาะ
ใช่ค่ะ และสำหรับรถที่เราขับมาวันนี้ ORA Good Cat รุ่น 500 Ultra รถไฟฟ้า 100% บอกเลยว่าพอขับแล้วเนี่ยมันขับง่ายมาก เงียบด้วย แล้วก็ชอบที่เขาว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอ๋อแล้วก็ชาร์จทีเดียวนะ วิ่งได้ 500 กิโลเมตรเลย
นี่แล้วเขามีแอป GWM สามารถควบคุมการทำงานต่างๆของรถได้ง่ายๆนะ ตรวจสอบรถได้หมดเลย และไอขับเนี่ยผมวางใจเลยเพราะมีระบบความปลอดภัยจัดเต็มรอบคัน กล้องแสดงภาพรอบทิศทาง 360 องศา ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินบนทางตรงแล้วก็ทางแยก ระบบช่วยเลี่ยงรถใหญ่จากด้านข้าง
แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมช่วยในการเข้าโค้งอัจฉริยะ แล้วก็ระบบ telematics ผ่านแอป GWM คือมันคุ้มค่าขับดี แล้วก็น่ารักแบบที่ทุกคนเห็นมาในเน็ตเลย
เออผมเชียร์เลยคันนี้ แล้วก็จะดีมาก ๆ ถ้าเกิดขับรถที่น่ารักขนาดนี้ ไปเดทกันแบบ cute ๆนะ ที่
Cool Living Farmhouse วังน้ำเขียว
Cool Living Farmhouse